สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมา พูดนะครับ แล้วก็จะอ่านด้วยนะครับ ซึ่งเป็นข้อความที่สำคัญนะ ตัวนี้เนี่ยจะมีประโยชน์อยู่สองอย่างนะครับ คือหนึ่ง ทำให้เราทราบว่าตอนนี้ ทีมชาติเลบานอน แล้วก็สปปลาวเนี่ย จะแข่งขันกับเราแน่นอนแล้วครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ มีความกังวลพอสมควรนะเกี่ยวกับทีมชาติเลบานอนที่มาแข่งขัน International A'Match กับเราเนี่ย ในวันที่ สิบสี่ ที่จะถึงนี้ครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง นะครับแต่ผลการเลือกตั้งนะทรัมป์นะครับได้เป็นประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยผมคิดว่าสภาวะสงครามเนี่ยคงจะสงบลงไปเยอะครับ เพราะว่าทาง นโยบายของทรัมป์เนี่ยเขาไม่ค่อยชอบสงครามครับ ก็ถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่ดีนะในในสิ่งที่หลายๆคนไม่ชอบบางอย่างมันก็มีสิ่งดีซ่อนอยู่นะครับทุกอย่างมันมีทั้ง สิ่งที่ดีและสิ่งไม่ดีผสมกันอยู่แต่จุดมุ่งหมายปลายทางสูงสุดเนี่ย ถ้าเราจะมาวัดว่าอะไรดีหรือถูกต้องเนี่ย ก็ควรจะเอาสิ่งที่ดีงามครับสิ่งที่เป็น สิ่งที่ไม่เบียดเบียนนะ ถึงแม้ว่าเรื่องอื่นอาจจะมีคนชอบและไม่มี มีคนชอบและไม่มีคนที่เห็นด้วย และมีคนไม่ชอบด้วยนะครับทุกสิ่งมันเป็นอย่างนั้นครับแต่สิ่งที่จะมาวัดคุณค่ามันจริงเนี่ย เราต้องดูว่าสิ่งนั้นมันเป็นความประสงค์เพื่อประโยชน์ต่อตัวเรานะครับ อันนั้นเป็นเป็นระดับรองนะเพื่อเผอิญจะเป็นความโลภด้วยแต่ถ้าเกิดมันทำให้บ้านเมืองโลกใบนี้สงบผมคิดว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องตรงนี้แหละครับมันเป็นเส้นบางๆในการตัดสิน ดังนั้นนะครับทีมชาติเลบานอนเนี่ย นะครับ สิ่งที่ผมจะพูดในคลิปนี้มันก็หมายความว่าเลบานอนน่าจะมาแน่แล้วแหละนะครับ แล้วก็ประการที่สอง จะทำให้เราทราบเนื้อหาสาระ เกี่ยวกับเรื่องการแข่งขันใน International Exhibition Match หรือ International A'Match ที่ผมพูดมาตลอดว่ามันมีความสำคัญต่อการพัฒนาทีมชาตินะ ถ้าเกิดท่านติดตามช่องผมมาตลอดจะรู้ว่า A'Match เนี่ยสำคัญกับเราอย่างไร และที่ผ่านมาเราไปปะละเลยเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ในขณะที่ทีมชาติในระดับชั้นนำของเอเชียระดับโลก ไม่ว่าจะเป็นอาร์เจนตินาบราซิล ญี่ปุ่นเกาหลี นะครับ หลายๆทีมเหล่านี้เนี่ยเขาให้ความสำคัญนะ อย่างทีมชาติรัสเซียนะถึงแม้ว่าเขาจะไม่สูงมากนักนะในระดับ ranking ฟีฟ่าเขาให้ความสำคัญมากครับ กับ International A'Match หรือการเก็บ ranking ฟีฟ่า ซึ่ง International A'Match หรือ International Exhibition Match เนี่ย เป็นการเก็บคะแนน ranking ฟีฟ่าอยู่ในความสำคัญระดับรอง รองจากไหนครับ รองจากฟุตบอลโลกครับนี่คือการชิงแชมป์แห่ง โลกใบนี้นะ แล้วก็รองจากการชิงแชมป์ทวีปก็คือเอเชียนคัพ นะครับ รองลงมาก็คือ International Exhibition Match นี่แหละ คลิปนี้นะครับผมจะมาอ่านข้อความให้ท่านได้ทราบ เพราะการอธิบายเนี่ยมันก็เข้าใจเฉพาะบางท่าน บางท่านก็อาจจะอยากจะฟังเนื้อหาสาระของมัน นะครับ เอาละครับและท้ายคลิปนะผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องฟุตบอลไทยนะครับในรุ่น ยู ยี่สิบสาม นิดนึง ก็เริ่มเลยนะครับสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่า ได้ส่งหนังสือยืนยันถึงสมาคมกีฬาฟุตบอลประเทศไทย ว่าการจัดแข่งขันฟุตบอล International Exhibition Match ของทีมชาติไทยที่ธรรมศาสตร์สเตเดียม จังหวัดปทุมธานี ในระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะครับ ได้รับการรับรองว่าเป็นการแข่งขันฟุตบอลฟีฟ่า International A-Match และมีการนับคะแนน Ranking ฟีฟ่าในระดับ Tier วัน สำหรับ ฟีฟ่า International A-Match มาจากแนวคิดที่ฟีฟ่าต้องการจะจัดระเบียบและสร้างมาตรฐานในการคำนวณคะแนนอันดับโลก หรือ ฟีฟ่า Ranking มีความน่าเชื่อถือและแม่นยำมากขึ้น ซึ่งเกมที่จะได้รับพิจารณาว่าเป็นระดับ A-Match มีหลายรูปแบบคือ เกมทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆอย่างเป็นทางการเช่น ฟุตบอลโลก ศึก Confederation Cup ฟุตบอลยูโร หรือฟุตบอลเอเชียนคัพ ไม่ว่าจะเป็นรอบคัดเลือกหรือรอบสุดท้ายถือว่าเป็น A-Match ทั้งหมด ในขณะเดียวกันฟุตบอลทัวร์นาเมนต์พิเศษ เกมอุ่นเครื่อง หรือแมตช์กระชับมิตรก็สามารถเป็นเกม A-Match ได้เช่นกัน แต่มีเงื่อนไขอย่างแรก อันนี้นะมันเข้าประเด็นแล้วนะครับ ต้องเป็นการเจอกันระหว่างทีมชาติชุดใหญ่พบกับทีมชาติชุดใหญ่ของอีกทีมเท่านั้น นอกจากเรื่องของตัวผู้เล่นที่ต้องเป็นทีมชาติชุดใหญ่แล้ว เจ้าหน้าที่ผู้ตัดสินของเกม A-Match จะต้องเป็นผู้ตัดสินระดับฟีฟ่า รวมไปถึงผู้ช่วยผู้ตัดสินหรือไลน์แมนที่ต้องเป็น กรรมการในระดับฟีฟ่าด้วยเช่นกัน ส่วนชาติที่มาของผู้ตัดสินนั้น ควรใช้ผู้ตัดสินที่มาจากชาติเป็นกลาง หรือยกเว้นแต่ทั้งสองทีมสามารถตกลงกันได้ ขณะที่นะครับขณะที่การเปลี่ยนตัวผู้เล่นในสนามสามารถเปลี่ยนตัวได้มากที่สุดคือ หก คน นอกจากนี้ International A-Match ในแต่ละนัด ต้องเว้นระยะทิ้งช่วงห่างกันไม่น้อยกว่า สี่สิบแปด ชั่วโมง และต้องส่งรายงานแมตช์การแข่งขันรวมทั้งรายชื่อผู้เล่น ไปยังสำนักเลขาธิการฟีฟ่าและ เอ เอฟ ซี อีกด้วย อันนี้ก็เป็นบทสรุปนะครับที่ผมอ่านให้ฟังเลยนะครับหวังว่าจะเข้าใจ นะครับมันมันมีข้อตกหล่นอยู่นิดนึงนะครับว่า ก่อนที่จะแข่งขันนะจะต้องทำหนังสือขอ นะครับคือฟีฟ่าเขาจะมีตารางการแข่งขันเกมกระชับมิตรเนี่ย ตลอดทั้งปีในช่วงเวลาเขาเรียกว่าฟีฟ่าเดย์ ตรงนี้เราสามารถขอตัวผู้เล่นทำหนังสือขอตัวจากสโมสรใดก็ได้ ซึ่งเขาจะต้องปล่อย เพราะถือว่าเป็นกฎข้อบังคับของฟีฟ่า และมันจะมีเวลาให้ในในในแต่ละช่วงประมาณสิบกว่าวัน ซึ่งนะครับในสิบกว่าวันเนี่ยเขาจะให้แข่ง ส่วนมากฟีฟ่าจะให้แข่งสองแมตช์เลือกเอาครับสิบกว่าวันเนี่ยแข่งวันไหนก็ได้ สิบกว่าวันเนี่ยผมหมายถึงในหนึ่งเดือนนะครับที่กำหนดในแต่ละเดือนเนี่ยเขาจะให้มาสิบกว่าวันนะครับแล้วแล้วในปีนึงอ่ะจะมี International Match ประเภทนี้เนี่ยประมาณสิบแมตช์นะครับ ที่อยู่ในปฏิทินฟีฟ่า ประมาณ สิบ แมตช์และต้องแข่งห่างกัน สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับ อันนี้คือรายละเอียดของมัน ตรงนี้เราต้องทราบ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นเส้นทางที่จะทำให้ทีมไทยเราไปสู่ระดับเอเชียระดับโลกได้ ไม่ต้องไปท่องอย่างอื่นครับ ดูตรงนี้ก็พอละ แล้วก็นะครับโฟกัสไปทีมไปไปใน การแข่งขันในระดับทวีป ชิงแชมป์ทวีปหรือเอเชียนคัพ และโฟกัสไปยังฟุตบอลโลกในแมนในรอบคัดเลือกนะครับในรอบลึกต่างๆเนี่ยเราโฟกัสตรงนั้นด้วย ตรงนี้จะทำให้ ทีมชาติไทยของเราก้าวขึ้นไปสู่ระดับเอเชียระดับโลกได้อย่างแท้จริง มันต้องไป way นี้ครับ way อื่นไม่ใช่ตัดออกไปเลยครับ ตรงนี้แหละเป็นเส้นทางที่ถูกต้องในการเดินทาง แต่ส่วนการสร้างทีมชาติเนี่ยอย่างที่ผมพูดนะหนึ่งสร้างทีมชาติให้ดีที่สุดชุดใหญ่นะสอง ทำเกี่ยวกับเรื่องทีมเยาวชน พัฒนาเยาวชนให้ดีที่สุดสามพัฒนาโค้ชครับ สี่ประชาสัมพันธ์และสร้างครอบครัวฟุตบอล แล้วเราต้องรู้เกี่ยวกับเรื่องพีระมิดสองยอด นะครับ เกี่ยวกับเรื่อง พีระมิดที่เป็น พีระมิดของฝ่ายมืออาชีพฝั่งขวา นะครับ นักเตะอาชีพ และพีระมิดฝั่งซ้ายคือนักเตะสมัครเล่นหรือเล่นเพื่อสุขภาพ และนะครับการปฏิสัมพันธ์กันระหว่างสองพีระมิดเป็นอย่างไรบ้าง เราต้องเข้าใจ ถ้าเราเข้าใจในเรื่องใหญ่ๆประมาณสามเรื่องในส่วนเรื่องยิบย่อยเกี่ยวกับการฝึกเด็กอย่างไรในแต่ละช่วงอายุ นะครับ ความหลากหลายเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็ passion วิธีคิดของนักเตะในแต่ละช่วงอายุ หรือในแต่ละตำแหน่งเป็นอย่างไร อันนั้นไม่ต้องจำก็ได้ครับ มันมันไปตามรูปของมันอยู่แล้ว และนอกจากไอ้ที่ผมพูดมาเมื่อกี้เนี่ย คือมุมมองหรือภาพรวมในทัศนคติของ Japan Way นะครับ เราจะต้องไป way นี้ทั้งชาติครับ จึงจะพาทีมชาติไทยเราไปสู่ระดับเอเชียหรือระดับโลกได้ และต้องไปอย่างหนักแน่นไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ ไม่สงไม่ลังเลสงสัยด้วย ต้องไปตรงดิ่งไปอย่างนี้ฮะ นะครับ และตอนนี้เรายังได้แรงหนุนมาจากทางฟีฟ่าอีกด้านหนึ่ง นะครับ ก็คือการคัดเลือกนักฟุตบอลในระดับเยาวชนคือระบบ Talent ไอ ดี นะครับ ตรงนี้ตรงนี้เป็นส่วนสำคัญมากในการเริ่มต้นสำหรับนักเตะไทยที่จะขึ้นมา เดี๋ยว Talent ไอ ดี เดี๋ยวผมผมจะย้ำซ้ำให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในคลิปต่อไป ว่าเขาคัดเลือกยังไงและมีประโยชน์อย่างไร เราจะเห็นผลผลิตจาก Talent ไอ ดี อย่างชัดชัดเจนนะในรุ่น ยู สิบเจ็ด ของทีมของเซอร์เด็ดนะครับ เราจะเห็นผลผลิตของ Talent ไอ ดี และผลผลิตของ Talent ไอ ดี ก็จะเรียงสายผ่านขึ้นมาสู่ระบบที่ผมกำลังพูดนี่แหละคือ Japan Way นี่คือหัวใจของ Japan Way ครับ สิ่งที่ผมพูด และมุมมองที่ผมพูดถึงเรื่อง International A-Match นะครับ หรือ International Exhibition Match เนี่ย มันเป็นมุมมองนะครับ ทัศนคติในการก้าวเดินเป็นหมุดหมาย ของการก้าวไปสู่ระดับโลกของนักกีฬาฟุตบอลนะครับ บนโลกใบนี้โดยเฉพาะของ Japan Way เขามองมุมนี้ครับ นี่แหละครับเป็นสิ่งสำคัญที่ผมมาอ่านให้ฟังนะ ผมต้องบอกว่าข้อที่หนึ่งเราจะได้ประโยชน์คือเรา เราจะรู้ว่า International A'Match คืออะไร สอง ตอนนี้ผมคิดว่าเลบานอนมาแน่ เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นนี่คือหนังสือรับรองมาจากทางฟีฟ่าแล้วหลังจากที่เราทำหนังสือขอแข่งไป เขารับรองมาแล้วว่าแมตช์ สิบสี่ วันที่ สิบสี่ เจอกับเลบานอน และวันที่ สิบเจ็ด เจอกับสปป.ลาวเนี่ย นะครับเป็น A-Match แน่นอนแล้ว นะครับ ก็มาเรียนแจ้งให้ท่านทราบเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับสำหรับตารางการแข่งขันนะ วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับเตะกันที่สนามกีฬา มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตนะครับ ไทยพบกับ ทีมชาติเลบานอน แล้วก็วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนครับ เวลา สิบเก้านาฬิกาแข่งกันที่สนามกีฬามหาลัยธรรมศาสตร์รังสิต ไทยพบกับสปป.ลาวครับ โดยทั้งสองแมตช์ถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีนะครับ Facebook เอฟ เอ Thailand Facebook YouTube ของช้างศึก Official ติดตามรับชมให้กำลังใจนักเตะไทย นะครับ ส่วนเรื่อง การวิเคราะห์เกี่ยวกับตัวผู้เล่นรายชื่อทั้ง ยี่สิบสาม คนที่ผมพูดไปในคลิปก่อน เดี๋ยวผมจะมาวิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ฟังในคลิปรอบกลางคืนแล้วกันครับ กลางวันเรามาพูดกันเบาๆแบบนี้แหละ แล้วก็อีกเรื่องนึงครับเกี่ยวกับการประกาศรายชื่อนะครับ นักเตะทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนะชุดของ โค้ชนะครับนิชิกายะนะครับ ที่จะนะครับเก็บตัวฝึกซ้อมในช่วงปฏิทินฟีฟ่าเดย์ในช่วงเดือนพฤศจิกายนระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบแปด พฤศจิกายน ไดนามิกฟุตบอลแคมป์จังหวัดสมุทรปราการครับ สำหรับทีมนี้นะครับอยู่ภายใต้การควบคุมทีมนะครับของทาคายุกินิชิกายะ ในการเก็บตัวครั้งที่สองจะมีการแบ่งนักเตะเป็น ห้าสิบสี่ คนโดยแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม นะครับกลุ่มแรก ยี่สิบแปด คนและกลุ่มที่สอง ยี่สิบหก คน โดยกลุ่มที่หนึ่งจะเก็บตัวฝึกซ้อมระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสี่ พฤศจิกายน โดยมีโปรแกรมอุ่นเครื่องหนึ่งนัด และจะต้องมารายงานตัวที่ Dynamic Football Camp นะครับจังหวัดสมุทรปราการในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที นะครับโดยมีรายชื่อดังต่อไปนี้ครับ ณัฐพัฒน์มากท้วมนะครับผู้รักษาประตูจากโปลิศเทโร เอฟ ซี ชมพัฒน์บุญเลิศนะครับจากสโมสรชลบุรี เอฟ ซี สรวัตรโพธสมันนะครับจากสโมสรสงขลา เอฟ ซี กองหลังนะครับสพลน้อยวงจากสโมสรโปลิศเทโร เอฟ ซี ทวัชชัยอินประโคนนะครับสโมสรบีจีปทุมยูไนเต็ด ชนพัฒน์บัวพันธ์สโมสรบีจีปทุมยูไนเต็ด ภัทรพลศึกษากิจสโมสรสุโขทัย เอฟ ซี ชัยพลอดทนสโมสรนครปฐมยูไนเต็ด อัตพลแสงทองสโมสรสมุทรปราการซิตี้ ทีกวินจันศรีนะฮะสโมสรอยุธยายูไนเต็ดภูมิชนกแกมกล้าสโมสรอยุธยายูไนเต็ดชานนท์ธรรมาสโมสรจันทบุรี เอฟ ซี เพทายพรหมจันทร์สโมสรสุพรรณบุรี เอฟ ซี ศิรัตน์วุฒิ วงเรือนคำสโมสรสิงห์เชียงรายซิตี้กองกลางนะครับ สัตวัฒน์ลีลาสโมสรโปลิศเทโร เอฟ ซี ธนดลยานแก้วสโมสรนนทบุรียูไนเต็ด สิทธาบุญล่าสโมสรการท่าเรือ เอฟ ซี ชวันวิทย์แซ่เล้าสโมสรพรามแบงคอก พลทกรหานรัตนะสโมสรเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี ปฏิภาณชัยโพเทพนะครับสโมสรชัยนาทฮอนบิล เกิกพลอาบรำสโมสรแพร่ยูไนเต็ด วงธรตโมพุทธสิริสโมสรสุพรรณบุรี เอฟ ซี นรากรแก่งกระโทกสโมสรอยุธยายูไนเต็ด สงครามสมุทรน้ำพึ่งสโมสรโปลิศเทโร เอฟ ซี กองหน้านะครับ อับดุลรามานเอซาดีสโมสรโปลิศเทโร เอฟ ซี สยามยับสโมสรนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ฟิลิปปิยวัฒน์สโมสรทูแบงคอกยูไนเต็ด ธนกิจละอองชัยสโมสรนครศรียูไนเต็ดครับกลุ่มที่สองนะครับจะเก็บตัวฝึกซ้อมระหว่างวันที่ สิบห้า ถึงวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีโปรแกรมอุ่นเครื่องหนึ่งนัดนะครับต้องมารายงานตัวที่ไดนามิกฟุตบอลแคมป์จังหวัดสมุทรปราการในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ดังมีรายชื่อต่อไปนี้นะครับ ผู้รักษาประตูนราวิทย์อินทเจริญสโมสรนครศรียูไนเต็ดพิจักรดอนวิไทยนะครับสโมสรพรามแบงคอกณรงค์ศักดิ์เนื่องวงศาสโมสรนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ภูมิวรพลวรรณบุตรสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกองกลางนะครับอรุชาดวงดาวสโมสรเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี พิชิตชัยเสียนกระโทกสโมสรโปลิศเทโร เอฟ ซี อาณพัฒน์นาคงามสโมสรทรูแบงคอกยูไนเต็ด ชลชาติทองจิตดานะครับสโมสรทรูแบงคอกยูไนเต็ดบุครีแหลมดีนะครับสโมสรเชียงใหม่ยูไนเต็ด อรุชาโพดงสโมสรสิงห์เชียงรายยูไนเต็ด ณัฐวุฒิวงศ์สว่างสโมสรบีจีปทุมยูไนเต็ด ธนชัยนาถธนบุตรสโมสรสมุทรปราการ เอฟ ซี กองกลางกสิสิทธิ์กาฬสินธุ์สโมสรชลบุรี เอฟ ซี ศิรวัฒน์แก้วมณีวันสโมสรโปลิศเทโร เอฟ ซี พีรพัฒน์ผลสว่างสโมสรนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี พินวัฒน์ผลสว่างสโมสรนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี พงศพักนะครับตั้งทรัพย์สโมสรขอนแก่นยูไนเต็ด ศิรยศด่านสกุลสโมสรทรูแบงคอกยูไนเต็ดวัฒนพงศ์วิทุนัทสโมสรระยอง เอฟ ซี กิติพัฒน์กุลาสโมสรระยอง เอฟ ซี วินยวิทย์ทุมคำปัญจรสโมสรจามจุรียูไนเต็ด พรมแดนเบญจสิริสโมสรจันทบุรี เอฟ ซี ภูริเดชเจมส์แคลตันสโมสรเชียงใหม่ยูไนเต็ด กองหน้านะครับ นพรัตน์พรหมเอี่ยมสโมสรทรูแบงคอกยูไนเต็ดธินวัฒน์ประจวบมอนสโมสรสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดพานุพงศ์วงพิลาสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ สำหรับการเตรียมทีมของทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม นี้นะครับจะเป็นการเตรียมทีมเพื่อความพร้อมในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนะครับ รอบคัดเลือกในปี สองพันยี่สิบหก รวมถึงการแข่งขันฟุตบอลในมหกรรมฟุตบอลซีเกมนะครับปี สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพ ซึ่งจะจัดขึ้นในช่วงปลายปีนะครับปีหน้าก็คือ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ก็เป็นการรวมทีมนะครับสองชุดใหญ่ๆเลยนะที่ทางโค้ชนิชิกายะเรียกตัวมานะครับก็หวังว่าจะมีการคัดสรร นักเตะที่มีคุณภาพที่สุดซึ่งเป็นชุดที่กำลังจะขึ้นไปสู่ทีมชาติไทยชุดใหญ่ครับเดี๋ยวเราติดตาม ข่าวข่าวรายละเอียดต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ผมไม่ได้พูดเกี่ยวกับเรื่องการวิเคราะห์มากนะครับ เป็นการอ บอกเล่าบางสิ่งบางอย่างนะครับให้ท่านได้รับทราบเกี่ยวกับเนื้อหาสาระสำคัญเดี๋ยวเรามาคุยกันในคลิปกลางคืนครับ
กีฬาเขาว่าเป็นยาวิเศษกับกองกิเลสทำคนให้เป็นคนช้างศึกยุคใหม่ไทยแลนด์สู้ศึกคึกคักด้วยใจก้าวไปไกลกว่ากว่าก้าวไปข้างหน้าไม่ว่าจะอย่างไรครอบครัวฟุตบอลไทย ร่วมใจ ช่วยเชียร์ กีฬาเขาว่าเป็นยาวิเศษกับกองกิเลสทำคนให้เป็นคนช้างศึกยุคใหม่ ไทยแลนด์สู้ศึกคึกคักด้วยใจก้าวไปไกลกว่ากว่าก้าวไปข้างหน้ามาไม่ว่าจะอย่างไร ครอบครัวฟุตบอลไทยร่วมใจ ช่วยเชียร์ รวยเชียร์